อ้าวเรามาอยู่กับแก๊งไดโนเสาร์แล้วครับนี่ โอ้โหอยู่ในคอกด้วยนะครับดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเปิดทำการให้ไดโนเสาร์เดินกันนะครับปึ๊บ อุ้ยอุ้ยไง ดูเลยนี่ดูตัวนี้มันจะเดินกระดิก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 นี่มันเต้นแล้วมันเต้นอ๋อ จับหางไว้ครับนี่ เดี๋ยวดูพี่ควายนะครับเดี๋ยวดูพี่ควายเดิน นี่ดูพี่ควายเดินบอ พี่ควายก็จะเดินอย่างนี้ เดี๋ยวดูเจ้าไดโนเสาร์หางลายดูดิ ปึ๊บ มันก็จะเดินอย่างนี้อ๋อ นี่ โอ้เจ้าตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็จะเดิน ดู อ๋อ
กี่โมงแล้วอ่ะ
กัดคอแล้ว กัดคอกันแล้ว
รอไป
อ๋อ ครับ อ๋อ เดินแล้วพึ่งงอง อ๋อ เดินใหญ่เลยครับโอ้ อ๋อ เดินคนละปีแล้วโอ้พี่วัวก็เดินไม่ออกพี่ควายก็เดินไม่ออกครับ ตอนที่แถมไม่ตึงตัว นี่ครับ ดู อ้าว โอ้ โอ้ ไดโนเสาร์ขาแลบครับไดโนเสาร์ขาแลบแง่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 ไดโนเสาร์ขาแลบครับ หยุดแล้วครับผมเราไปดูกันต่อไป